เป็นยังสิไทยอันนี้
ปลาแดก ที่เฮ็ดไปงวดก่อนพี่น้องโอ้กลิ่นหอมขนาดเลย หอมหอมหอม ปลาแดกแม่พญาปลาแดกแซ่บพี่น้องครับ
เปิดอันนี้พี่น้อง
เอาหยังเพิ่มลงไปนี่
พอดีมันข้าวเย็นมันเหลียไหม
เอาข้าวเย็นก็ใส่ได้บ่
ข้าวเย็นมันลงแมน มันก้อนเดี๋ยวสิ
โอ้ตอนงามขนาดนี้ พูดนะพี่น้อง ปลาไปหาเขื่อนครับพี่น้องครับบางช่วงพักเมื่อกี้นี่พักโควิดเมื่อกี้ยังบ่ได้เป็นแต่ว่า
แต่ว่ามันทันได้เป็นดอก มันทันได้เป็นหอมหอมแล้วแต่ว่า
หอมแล้ว พี่น้องถือกินหอมบ่ ถือกินหอม <laughs> ถือกินหอมของโทรศัพท์บ่พี่น้องโอ้สุดยอดเลย
เดี๋ยวอีกให้หนึ่ง
พูดน่ะสีสัน สมซาสมลือ
อันนี้ก็สิใส่ให้กันพี่น้องเอ้ย
แม่พญาปลาแดกแซ่บปลาแดกหอม นี่อีก ไหหนึ่งพี่น้อง
ข้าวเย็นมัน
เอาข้าวเย็นลงเอาให้มันเหนียวคือเอาข้าวเย็นใส่ได้เลย
เหนียว โอ้แม่ข้าวเย็นมันเหนียวแม่คันเฮาสิตากก็สิได้ มันก็คือจั่งเฮาเฮ็ดส้มนั่นล่ะค่ะ ปลาแดกคือจั่งเฮาเฮ็ดส้มเฮาก็เอาข้าวสุกใส่คือกันปลาแดกคือกันล่ะคันใส่นี่มันสิเฮ็ดให้มันปลาแดกมันหอม
แม่นบ่ ห่าน่ะพี่น้องน้ำแดงจึ้งครึ่งเลยโอ้ สีเดียวกันครับสองไหนี่ สององค์นี่ โอ่งมังกรพี่น้อง
อันนี้เฮ็ดได้จักเดือนแล้วฮะประมาณ2 เดือน 2 เดือนนี่ล่ะค่ะกินทันได้ ทันได้เป็น
นี่ถ้าปลาแดกเป็นสิเป็นแนวนี้พี่น้องเฮ็ดแล้ว
แต่ว่าหอมหอมเด้ทันได้เป็นก็เด้
พี่น้องก็อย่าถือกินเข้าโทรศัพท์นะครับ พูดน่ะตอนปลาแดกเอ้ย โพดพวมีแต่ตอนนี้ พูดน่ะ ไปหาปลาแดกวางช่วงหยุดโควิดพี่น้อง ได้ปลาแดก4โอ่งมังกรนี่
ก่อนน้อย
น้อยบ่น้อยก็โอ่งคือเก่า
ก่อนน้อยพี่น้องมันมังกรใหญ่ดอก
พูดน่ะตอนปลาเอ้ย ปลาแดก ปลา5เส้น5พี่น้องปลา5เส้น5ใหญ่กว่า5เส้น5ก็สิคือกันครับ
ฝีมือแม่พญานี่ล่ะพี่น้องไอ้เฮ็ดเอง
พูดให้ซีมพร้อมพี่น้อง
บ่ได้ซิม
นี่
<laughs> ดมมึง นัวบักคัก
เฮ้ย
ขนาดทันได้เป็นเด้
หอมคักหอมแน่
เอาข้าวเย็นมันเหลือบัดทีนี้กัน ก็เลยเอาลงมันเอาใส่ได้อยู่พี่น้อง ใส่แล้วมันสิหอมมันสิเฮ็ดให้ปลาร้านี่หอม
ปลาเจียวให้ ผักน้ำ
อันนี้ก็ปิดไว้บัดทีนี้
ปิดผ้ายางปิดชั้นที่แรก ต่อมาก็เป็นผ้าพี่น้อง ผ้าปิดล้อแมงวัน บ่ให้แมงวันยันใส่
มันจะเอาเขาใส่ที่แต่ละเนี่ย เขาเหลือก็สิเอามาลงปลาแดกนี่
ถ้าปลาแดกปลาร้าผู้ใดมีหนอนพี่น้องก็บ่ยากนะครับ วิธีแก้คือ ไปหาใบขี้หนอนมาใส่เด้อพี่น้องเด้อ ได้ใบขี้หนอนมาใส่มาปกหน้าพี่น้อง หนอนสิตายหมดนะครับ ใบขี้หนอนตามโคกนะครับ ตามโคก
ตัดไว้สิ ไปเฮ็ดซุมนั้นบัดนี้
แล้วแต่โคกสิมีบ่มีพี่น้อง บาดเหลืออีกถังสุดท้ายพี่น้องสิได้เฮ็ดใหม่ สิได้เฮ็ดอีก โอ้ย อยู่ไสล่ะ โอ้ พุ่น
เอาเข้ามาข้างในเลยจ้ะ
นี่แล้วบ่ นี่อีกถังหนึ่งพี่น้อง กำลังสิเฮ็ด
หมักไว้
ถังสุดท้ายแล้วนะ
ถังนี้หมักไว้ได้เดือนกว่าแล้วล่ะพี่น้อง
หมัก
หมักไว้วางอัน ทันได้เข้าซ้อมนั่นแหม
อ๋อ
อันนี้ก็เอาเข้าใส่คือกันเด้นี่ ตอนเข้าเด้นี่ บ่แม่นตอนนั้น
มันจั่ง เขาหมัก
มันสิหอมเลยค่ะ
แมงวันลง
สิหอมบักคัก
แมงวันยันบ่ได้พี่น้องครับ ยันบ่ได้เลย
จัดการเทบัดทีนี้
งามครับ
มา จับให้ ปรุงใส่ดิ
<laughs>
เฮ็ดปลาแดกไว้ก่อนสิไปลำพี่น้อง ย้านบ่มีเวลาว่าง
โอ้ ขนาดบ่ทันได้ใส่เครื่องยังหอมแล้ว
นี่ล่ะ ตัวปลาก็ได้ บ่ต้องเด้อ เอาไว้ สิล้างเอาอยู่
กินสูงด้วย
แม่พญาครัว หมักไว้วางนั่นล่ะพี่น้อง ตัวปลา
พ่อพญาเป็นผู้ไปหาพี่น้อง
โอ้ย
มันแซ่บนะผู้ไปหาเนี่ย
เออ
โอ้ เสียบเสียบ
โอ้ย ล้างเอาอันนี้มันก่อน ไม่ได้ ปาดหอมบักคักเลย ขนาดทันได้เป็น เพราะว่าหยัง เพราะว่าหมักไว้โดน ปกติก็สิอาทิตย์สองอาทิตย์ก็สิจั่งเฮ็ด อันนี้มัน
หอมหายกว่าแป้งแค่พี่น้อง
ชิมก่อน
พูดอะ ชิมไปเลย โอ้ย
หอมอีหลีพี่น้องเอ้ย หอมหอม
ห้ำขั่วไป
อันนี้ขั่วแล้วจ้า ห้ำขั่วไว้แต่เว้น เพราะให้มันเย็น
ห้ำเนี่ยก็ต้องขั่วใส่พร้อมพี่น้อง ขั่วนำ
คันบ่เย็นบ่ได้ปลาแดก มันถืกความร้อน
บ่มีน้ำตาลใส่บ่ ให้
โอ้ย ลืมขั่วน้ำตาล บ่เป็นหยัง เดี๋ยวจั่งมาต้มน้ำตาลใส่ก็ได้ บ่เป็นหยัง
ใส่ทีหลังก็ได้
มีน้ำตาลบ่
บ่ มีแต่เกลือ
มี เอามาเลย บ่ขั่วก็ได้ ใส่ก็ได้
น้ำตาลดิบเนี่ย มีแต่น้ำตาลขาวเด้อ หลังจากใส่เครื่องใส่ข้าวแล้วพี่น้องก็คน คนให้เข้ากันเลย นี่คือเฮากาใส่อ่อนวะเป็นหั่นกัน
ค่ะ
คือเฮ็ดเป็นวะ เฮ็ดเป็นมาแต่อายุจักปี12ปีติ
เฮ็ดเป็นมาตั้งแต่ จักปีฮึ แม่พาเฮ็ด แม่พาเฮ็ดพี่น้อง เริ่มคั่วปลามาตั้งแต่อยู่ป.2พู้นล่ะ
พู้นน่ะ
เอาอีหลี
ป.2นี่คือ
ก็คือคั่ว หัดคั่วปลาแหม แม่เลาหัดให้ คน เฒ่าสมัยแต่กี้เนาะ
แต่ว่าเฮ็ดเป็นมาแต่อยู่ป.2แม่นบ่
เฮ็ดปลาแดกเป็นตอนอายุจักปี20กว่านี่ล่ะ20กว่าปี
20กว่าพี่น้อง20ปีกับอีก1มื้อครับ
อ๋อ
กลัวๆคือเก่า
สุดเอาบุญข้อย
นั่น ถูกสุดเอาบุญแล้วหั่นโอ้ย ถูกกินไปฮอดสิได้เนาะบัดเนาะ
นี่พี่น้อง
เนาะจั่งค่อยอาบใหม่
มันเป็นนี่
พู้นน่ะตอนปลาพี่น้อง
ปลาแล้วก็
พ่อพญาไปหามาเด้นี่ เฮ้ย
คันหามาบ่เฮ็ดมันก็สิบ่เป็นเดะเนาะ
หามาได้มื้อละ20-30โลพี่น้อง ปลา
หอมคักเลยพี่น้องเอ้ยหอมหอม
แห ปลาด่าง5เส้น5พี่น้องหรือว่าตัวใหญ่กว่านั้นก็ได้คือกันนะครับ เอาแหตึกเอา พี่น้องคนที่รู้จักสิถามว่าเป็นหยังคือจั่งได้มื้อละหลายแท้เอาด่างไปจ้อนเอาครับพี่น้องด่างจ้อนให้มันขึ้นมาตะฝั่งแล้วก็แหหว่านเอา บางคนก็บ่จ้อนบ่เป็นก็มีเดะ ว่าจ้อนแนวใดมันอธิบายบ่ถูกพี่น้อง ก็คือหยับด่างขึ้นมาเรื่อยๆนะครับหยับมาเรื่อยๆแต่ถ้าผู้จ้อนบ่เป็นปลาก็บ่ขึ้นมานะครับ
โอ้ยน่ะก็
มองภาพสูงพี่น้องมันเป็นลักษณะนี้ เฮ็ดไปเลย
ทั่วๆกัน มันเป็นน้ำตาไปพร้อม
โอ้
พอกระเทินใส่หมดเลย
ใส่ไปโลด จงไว้เฮ็ดหยัง
พอกระเทิน
ปลาแดกเฮ็ดแล้วนี่อย่างขี้ได้ต้อง 8-9 เดือนจั่งค่อยกินได้
8เดือนยังกินได้ค่ะ
กินได้นะ 8-9 เดือนค่อยกินได้
อันนี้ที่เฮ็ดมานี่มันก็ได้2-3 เดือนนึง
8-9 เดือนคือกินได้แล้วพี่น้อง
ก็จะเริ่มหอมละ
เพื่อความแน่ใจของการ ปลาแดกที่เป็นนะครับ ขั้นแรกการซิมปลาแดกเป็นบ่เป็นคือเอามาปิ้งก่อนพี่น้อง ปิ้งจ้ำก่อน
เปิดออกบ่เน่าก็แม่นเป็นแล้วล่ะ บ่เน่าก็คือแม่นเป็นปลาแดกแล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็คิดว่าคือสิบ่นั่นดอก เพราะว่ามันหอมแล้วแหม ซิมกันนะตัวใหญ่ๆ เนี่ย
เอาลองมันกันนะ อุปอด
หอมหอม หอมพี่น้อง หอมบักคักเลย
หลังจากนี้ก็สิยัดใส่ถังพี่น้องครับ
แม่นแล้ว
ก็สิเอาใส่ถัง ถัง ก็สิถังดำนี่แหละ มันค่อยเปิดง่าย เปิดออกง่าย ใส่ถังดำให้
ใส่ถังนี่แหละพี่น้อง สิบ่ใส่เอาถ้วยตักเอาวะ
เอาถ้วยตักเอา เอาเดี๋ยวโฟงใส่เจ้าของนี่แหละ
แพ็คบัดทีนี้
นั่น ใส่ถัง เวลาเปิดออกมากินมันค่อยง่ายเนาะ ปากมันกว้าง ใส่ไหมันไหอ่อม
มันบ่มีไหแหม
มันเอายาก มันเปิดยาก ใส่ไหใส่โอ่งมังกรไป โอ้ ใส่ถังใส่โอ่งมังกรไปซะ มันเวลาเปิดมันง่ายกว่ากันนี่ เปิดกินตักกิน ใส่ไหพอหลุมกำปั้นนี่เนาะ จกยาก
แล้วจั่งสิได้ไปเปิดปลาแดกซุมนี้ขึ้น คมน้ำลงอีกอยู่เด้อเนี่ย เพราะว่าน้ำมันตอนมันลอยขึ้นที่จากน้ำ เราก็ต้องได้ไปคมไว้
มันคือคมรอบนึงน่ะ เขาคมรอบนึงน่ะพี่
ก็คม มันก็ลอยขึ้นมาใหม่แหม
เบิดแล้วพี่น้อง บ่เต็มถังปานใดนะครับ บ่เต็มปานใด ปานก็สิปิดอีบัด เดี๋ยวยังไม่ใช่
น้ำลงหลายโพด ไปย่าน้ำลงหลายพี่น้อง เอาเกลือลงก่อน เจ็บขาโอ้ย เดี๋ยวนะ ถุงอะ
เอาถุงเก่าหรือถุงใหม่
ถุงนี้ก็ได้ อันนี้
ครับนี่พี่น้องเออ บ่มีผ้านั่นติ ผ้าไหม บ่ผ้าเศษผ้าเศษ
บ่ มันมีฝาอยู่ โอ้ย
เป็นว่าเรียบร้อยพี่น้องเรียบร้อยเรียบร้อย
แม่นสิเข้า สิตั้งไว้ไสล่ะบ่
ตั้งไว้ไสก็ได้
เอ้า
สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้พี่น้องพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณแฟนคลับ FC ที่ติดตาม อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องพ่อพญาอาทิตย์ลำเพลิน Official นะครับ ขอฝากนำอีกจักช่องนะครับพี่น้องช่องพ่อพญาลำเพลินนะครับ เปิดไว้ยังบ่ทันคนยังบ่ทันถึงพันเลยพี่น้อง
มีอันปาดมาบ่
ยังบ่ได้ปาด ถ่ายรูปจักหน่อยถ่ายรูปคนเฮ็ดพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับพี่น้อง